อันนี้เป็นรุ่นเก่า เนี่ยหัวมันจะ5 หุน 5 หุนครึ่งหนึ่ง4 หุนข้างหนึ่ง อันนี้คือ5 หุน มันจะมี2ขนาด2ไซส์ในสายเดียวกัน แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะมีไซส์เดียวในสายเดียวกัน มาดูกันครับ นี่ ตัวใหม่แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีหัวให้เราขันสีเหลืองๆเนี่ย ตัวนี้ก็ของเขาก็หมุนออก หมุนออกมาเลย ใส่ของใหม่เข้าไป เสร็จแล้วเปิดน้ำเลย เสร็จ สำเร็จจบงานขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับการ เปลี่ยนสายน้ำดีหม้อน้ำชักโครกรุ่นใหม่ก็เสร็จ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็เปิดน้ำมาแล้ว การก็หักแล้วเนี่ย ชูเชือกไว้เฉย
พ่อบ้านเป็นคนทำครับ
ไม่ใช่พ่อบ้านไอ้อาร์ตอะ
เขาชื่ออะไรนะ
อาร์ต
รุ่นนี้น้ำมันเยอะอยู่แล้วนี่หว่าไม่ต้องใส่น้ำเลี้ยงก็ได้ หรือเปล่า
ต้องใส่ ถ้ามันไม่ใส่ถ้าเรากดมันก็จะแห้ง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราประหยัดน้ำแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
โอ้โหไม่ถึง
ได้เท่าเดิมเกือบเท่าเดิมเลย น่าจะลงอยู่ สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการเปลี่ยน ลูกลอยหม้อน้ำชักโครก จากรุ่นใหม่เป็นรุ่นเก่าครับ รุ่นเก่า5หนรุ่นใหม่4หนครับ เวลาไปซื้อกันดูให้ดีนะครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ